ล่าสุด Apple ออกมาขอโทษแล้วค่ะ ที่โฆษณาตัวใหม่อย่าง Apple Pro 2024 ถูกชาวเน็ตข่าววิพากษ์วิจารณ์กันยับเลย เพราะว่าดูถูกงานศิลปะค่ะ ด้วยความที่ iPad Pro ตัวนี้ค่ะ แบนแล้วก็บางมากๆ เลยทำให้ทาง Apple ค่ะ ปล่อยโฆษณาตัวหนึ่งออกมา ที่จะทำให้เห็นว่ามีเปียโน มีเครื่องดนตรี แล้วก็มีศิลปะอื่นๆเนี่ย ถูกบดแบนด้วย Hydraulic Press เพื่อนำเสนอให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะว่า Apple Pro ตัวนี้เบาบางจริงๆ และผลที่ตามมาค่ะก็คือทาง Apple เนี่ยจะต้องออกมาขอโทษ หลังจากที่ได้รับเสียงอย่างมากมายค่ะในสายแวดวงครีเอทีฟ โดยจอห์นไมเลนค่ะ รองประธานฝ่ายการตลาดของ Apple ได้กล่าวค่ะว่าเขาเนี่ยทำผิดพลาดจริงๆ เป้าหมายของเราคือการยกย่องวิธีการนับไม่ถ้วน ที่ผู้ใช้สามารถแสดงออกและสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ได้ผ่าน iPad เสมอ ซึ่งโฆษณาชุดนี้เราทำได้ดีไม่พอ เราต้องขอโทษจริงๆ ซึ่งทาง Apple ก็ไม่ได้ลบโฆษณาตัวนี้ออกนะคะ ก็ยังคงเก็บไว้อยู่ สามารถหาดูกันได้นะคะ ถ้า search ก็เจอเลย แต่ก็ถือว่าเป็น case study นะคะ ให้กับบริษัทแล้วก็สายงานต่างๆ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย เราก็จะต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อน ก่อนที่จะลงไป ไม่งั้นก็จะโดนแบบนี้นะคะ